ห้าครอบครัวบ่จะครอบครัวมาอยู่นี่
ห้า
ห้า
มาอีกเป็นหกเลยแหละทางครอบครัวนี่ค่อยบ้านนี้คนแต่จะลุกพ้น
เออ โอ้มาอยู่พี่เนาะ
มาเอ็ดให้เอ็ดชวนแล้วมันไก่เที่ยวบ่ได้
มันไกล
สาวบ่นี่ฮะ
อ่ากระกระมูล
โอ้
โอ้ชาว
บ่
กระมูลบ่นี่ฮะ
ฉลามงามนะไอ้โอ้ย
โอ้อ๋อลือเนาะกระมูลนี่เนาะ
โอ้ นี่ถ้าคนโลนตนนำที่ดึกกันนี
เอ้
ดึกดึกเลย
อมาอยู่แต่ป่าพี่เนาะน้อยๆนี่ก็เนาะเออลูกสาวก็นอนอยู่นี่ลูกชายนอนนี่พ่อแม่นอนพูน สบายดีท่านผู้ชมสบายดี เอฟ ซี ทาง YouTube และก็แฟนเพจนะ ตอนนี้บ้าน Syhome ได้เดินทางมาคำคำเหมือนๆมาอยู่ที่กลางป่าแห่งหนึ่งของเมืองบุรพาแขวงคำมูลนะ มานี่ประเทศนั้นชาวบ้านมาปลูกตูบ มานอนอยู่กลางป่าในฤดูกาลเฮ็ดไร่นี่ได้ <laughs> นี่ดิ <laughs> พากันฮุบมาอยู่นี่จักจักครอบโคบ่อยู่นี่นะหลายครอบโคตัวได้นี่
ใจไอ้
นะ ดังฟืนดังไฟอุดยุง เอาตัดเอาไม้ไผ่นี่มาปลูกตู้ มุงผ้าบัดเอา
ไปตัดตุกประได้
เป็นเฮิร์นนึงจักจักครอบโคก็มาอยู่ในนี้นะ
เออ
จักครอบโคบ่พอ
ฮะ
ห้าครอบโคบ่จักครอบโคมาอยู่นี่
ห้า
ห้า
มาอีกเป็นหกเลยแหละทางครอบครัวนี่คอยหาหกคนนี่
เออ อ๋อ อายอาย
มันมาตลอดนะ
อายนี่มาไหมเนาะ
เอามาไม่เลยพวกนี้มันมาแบบนี้แหละคือนกกันกินมาให้แล้วมันไปตอมแล้วมันมามาติ๊กติ๊ก
<laughs> เอ อมา มาเลยเลยเนาะ
เออคำมันเคยมันเคยอยู่อันอาชีพมันแบบนี้
โดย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 คำมาละมืด
เออ อาชีพมันเคยแบบนี้แล้วมันมาแหละมัน้แห้งมักแล้ว
คำมาแล้วก็พากันอยู่โอ เป็น เอิญว่าบ้านป้าไม้ไผ่ก็ว่าแม่นนี่ มีแต่ไม้ไผ่ป่าทั้งหมดละเต็มอยู่แถวนี้ ทั้งลูกหลานไปเลยเต็มพากันอยู่นี่หมดเลย
ป่าไฟ
เป็นครอบเป็นบ้านน้อยหนึ่ง
เออน้อย
ก็มีความสุขเลย คำคำมันมืดมากอะใต้ไฟ อ่าน่าจะเป็น
เออไตดอกเพิ่นขายดอกอันแสงตะเวนเนี่ยนะ
ดอกดอกไฟ อ๋อดอกดอกดอกโซลาร์เซลล์
เออ เออดอกแสงตะเวน
อ่า ไตในยามค่ำคืน
เก็บแสงตะเวนน่ะมันหาไตกลางคืนมันลึกเด้
โอ้ อืม บ้าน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 นะอยู่บ้านเลิกบ้าน
บ้านนี้คนแต่จะลุกพ้น
โอ้มาอยู่พี่เนาะ
มาเอ็ดให้เอ็ดชวนแล้วมันไก่เที่ยวบ่ได้
มันไกล จนแล้ว
เมื่อยแต่นี่บ้านจะลุก
จนแล้ว โอ้บ้านจะโลกบ้าน
พวกลุงไปเบิ่งไปนี่เออ
บ้านบ้านเฮาไกลมาเห็นบ่เออเออเออ
เออ
อ๋อ
เที่ยวบ่ได้มา
จนแล้วเข้าไห้ไปแล้วจังเมื่อยเนาะ
เออพูดเฮาเข้านำแล้วก่อนแล้วจังเมื่อพุ่น
เออเอาเสื้อรถไถเมื่อแล้วก็เมื่ออยู่บ้านบ้านนี่เนาะ
เออเมื่ออยู่บ้านคือเดียว
เออสูงนี่ยัง
บ่ได้ปะบ้านปะเมืองดอก
สบายมาประจำอยู่เฮ็ด ประจำอยู่อยู่ไฮอยู่นะอยู่พีเลยสบายก็บ่ได้เที่ยวเนื่องจากว่ามันไกล
เอออยู่พี่ฮะเพิ่นบ่ให้อยู่อยู่แหละเด็กน้อยนี่แหละเฮียน
เออ
มันบ่มีโรงเรียนอยู่นี่เดี๋ยวเพิ่นให้เมื่อเฮียนอยู่พุ่น
อ๋อ อืม
บ่ก็
เออ
บ่อยากเมื่อเลยแหละอยู่เลยคักเออ
<laughs> เด็กน้อยมันก็ไม่ยอมเมื่อเลยเนาะพอ
โอ้ยบ่อยากเมื่อเลยแหละอยากอยู่พี่เลยแหละอาย
พอพอแม่มีเมื่อมันก็มีเมื่อเลยเด็กน้อยก็เออ
จิตใจฮะยันเป็นโทษนักเรียนเขาบ่ไปเชื่องนักเรียนนะนานนา
เออลูกหลาน ซ้ำเอาลูกหลานมาเสิง
เออลูกหลานมาเชื่อง
ฮอดยามเฮาเฮ็ดแล้วก็เมื่อส่งแล้วเด็กน้อยนี่
เอออันนี้ก็เตรียมมาส่งระเบ้อนี่ให้เขาเฮียนหู
อยู่น้ำอายน้ำเอยอยู่เพิ่น เออ โดยโดยโดย
พวกเขาแล้วบ่บ่ฮู้บ่บ่จักทีบแล้วตัวกอตำตายแล้ว
มืดตึบเลย มืดตึบเลย
มืดตึบเลยแหละ
<laughs> เออ
หาลักทั้งหมดแหละความประชาประชังก็ฮู้จักหมดเลย
เออรู้จักเจ้าเว้า
ช่างลาวก็ฮู้จัก
อืมเจ้าเว้าภาษาลาวได้ดี
เออ ประชาเวียดก็ฮู้จัก
เน่
เออ
นะเว้าไรล่ะ
ประชาชลางก็ฮู้จักหมดเลยพวกอันนี้แต่มันชื่อตัวกอตำตายเลย
เว้า เออ
วันนั้นแนวไหนมันฉลาดแท้พวกอันนี้เนาะ
มื้อหน้าเอามาให้เด้อ
แค่เฮียนฮู้ให้เต็ก
ขอโทษมื้อนี้ได้น้อยคนเนาะ ไอ้เอาเงินให้แล้วแหละเอาไปนั่นเด้อ ให้พ่อไปซื้อให้เด้อ
บรรเทาบานแหละซื้อ
มาเข้าบ้านแล้วก็ซื้อมาปันกันกินเด้อ
ขนม
สิบกว่าครอบครัวเนาะมาอยู่นี่เนาะ
ขอบใจ ขอบใจก่อน
อืม
ลูกเตาเราก่อเต็มอุ่นนี่
ลูกเจ้าบ่นี่ฮะก้อน
น้ำนี่เป็น
เออก้อน
โอ้จะคนลูกเจ้า
น้ำเป็นน้ำเซ่บ่อยู่นี่บ่
อันนี้อันนี้ก็ก้อนอันนี้ผู้สาวนี่ก้อน
อันนี้ก็ก้อนผู้สาวบ่นี่ฮะ
อ่ากระกระมูน
โอ้ผู้สาวฉลามงามนะไอ้โอ้ย
โอ้กระมูลบ่นี่ฮะ โอ้อ๋อลือเนาะกระมูลนี่เนาะ
โอ้อ๋อลือได้ผู้สาวฉลามก็ต้องเลือก
เอ อ
กระมูลเนี่ยเนาะ
นี่ได้
ชื่อหยัง
คักได้พอเอาได้เย้ย
อาด
ฮะ
ชื่ออาด
ชื่ออาดสาวอาดเนาะ
ชื่ออาสาวอา
สาวอาร์ต
โอ้ สลัดส่งใสสาวอาด <laughs> งามเนาะ
สาวอา เออเฮ็ดเลย เฮ็ดเลยจะพาพาพากันมาอยู่นี่
ใจสลัดอยู่ป่านี่แหละ
เฮ็ดอะไรคือมาอยู่ในป่าในดงนี่คนบักงามๆผู้บักงามๆนี่บ่
โอ้ย
อยู่เอ็ดไห้นั่นเด้อ
มาเฮ็ดให้บ่
มาเฮ็ดนายซอยพ่อแม่
เออเฮ็ดให้สู่พ่อแม่อยู่พี่
อืม
อืมมันกับผู้บ่าวมาล่มไม่ได้แล้วนี่เสือ
<laughs> จักปีละอายุจักปีละ บ่ฮู้เลยตะดัง
ไม่รู้จักเลย
โอ้สิบปลายปีแล้ว
โอ้ตะเบิ่นเรียนบ่
บ่ได้
บ่ได้
เฮียนจะม้วน
เฮา
เรียนเลย
หนังสือนะมันบ่ฮู้
แต่บ่จื้อ อืมส่วนหลายชนเผ่าบรูเนาะ
มีลูกอันพวกแม่จดเว้นหรอก
เออแต่ว่าบ่จื้อเนาะ เรียนห้องห้องใดปใด
ปห้าเลย
ปห้าแล้วออกเนาะ
ปห้า
ออกมา
บท
เออ
เฮ็ดเวะ
ตกปบูจักนี่ก็โว้ยปห้าลาเฮียนได้
<laughs>
<laughs> ตามตามเนาะ
อืมออกมาเฮ็ดเวะซอยพ่อแม่
โอ้ เฮ็ดเวียกช่วยพ่อแม่อยู่พี่ปลูกข้าวนำให้เลยเนาะยามนี้เนาะไปปลูกข้าวบ่มื้อเว้นนี่ แม่นบ่ เออตอนกลางเว้นเราไปปลูกข้าว
อืม
หาอยู่หากินเด้ไปหาหาอยู่ไส
จะฆ่าอยู่ใช่เอ้ย
หาหน่อไม้บ่
อืม
อาบังเนาะ
หาหน่อไม้ผัก
จะบัง
เจ้าอาบัง โอ
เอาบังเอาบังคือกัน
้บัดบายเนาะ
หาปูหาปลากินนี่มอง
นี่ท่านผู้ชม โอ้มองนะเนาะ
เออ เพิ่นมีห้วย
ท่านผู้ชม
น่าจะเป็นห้วยลงไปหลุมนะ
อ่ามา แวะเยี่ยมยามเนาะมามื้อนั้นบ่เห็นเจ้าเจ้าเห็นค่อยบ่ค่อยมาตอนน่ะ
อืม
บ่เห็นเนาะ
บ่เห็น
บ่เห็นได้ เนาะเราเราไปไสมื้อนั้นเข้าบ้านบ่ เออ
เมื่อบ้าน
โอ้มาใหม่เนาะ
เมื่อบ้านมา
อ่า
มาใหม่ตัวค่อยมานะบ่เห็นเนาะพ่อเนาะ
เฮิงเฮิงละเมอเท่านึง
เออเออแม่นน่ะคน
เออพ่อนี่ยังจื้ออยู่พ่อนี่
จะจะชื่อ
ยังจื้อพ่ออยู่นี่ท่านผู้ชมเจอ
เมื่อนั้นเพิ่นเมื่อบ้าน
มาเห็นสาวบ้าน
แม่แม่
นี่เพิ่นมา
ป่า
มาเจอเอ่อสาวงามบ้านป่าเนาะ
ใหม่
สาวงะบ้าน
สาวอาดเนาะ
สาวอา
เมื่อบ้านจะลุก
สาวอาดบ้านจะลุเนาะ
บ้านจะลุก
บ้านจะลุ บ้านจะลุนี่แหละท่านผู้ชมเนาะมาสุดก่อนบ่เห็นมาเทื่อนี้เห็นท่านผู้ชมเนาะอ่านางฟ้าเพิ่นบ่มักอยู่กลางเว้นเด้กลางกลางคืนเพิ่น
เดี๋ยวอาจบ้านจะลูก
เออกลางคืนมาค่ำๆยังได้เห็นแค่มากลางเว้นนี่ไม่เห็นแล้วพูดแล้วอยู่หายไปแล้ว
ว่า กลางคืน อยู่ตรงนาเนาะ บ่เห็นแล้วเนาะ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนี่เป็นหมดเลยเนาะ
เป็นหมด
เออเป็นชักให้นั่นแหละดำให้นั่นแหละ
เออเป็นซักให้เนาะ
นึ่งข้าวนึ่งน้ำ
นึ่งข้าวนึ่ง
ดำ
แล้ว
น้ำเป็นหมดเนาะ
เป็นหมด
โอ
เออดำนา
เออ
้กะซ้ำกะซ้ำนั่นแหละบอก
ก็ได้
บ่อยากได้หยังหลายแล้ว
เอ็ดเววอลุ่มเอ็ดเวได้
อืม
เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเป็นฉะนั้นถือว่าโอเคเลยเด้
บัด
โอ้แนวมาแล้ว
เนาะ
เอ็ดเวอันผู้ดอยเนี่ยเอ็ดได้เบิด
เป็นแม่สีเฮือนเฮือนสามน้ำสี่ถือว่าโอเคแล้ว เนาะแต่ว่าเรื่องอื่นบ่บ่เกี่ยว โอ้มาอยู่นี่ดนแล้วบ่
ดนเลย
ดนเนาะเออมาอยู่กับครอบครัวพ่อแม่ อืมอยู่ไสเฮือนนี่บ่หลังนี่บ่
อืม
อันนี้
โอ้ใกล้ๆนี่เลย
ได้เฮินเพิ่นเฮินสะอาด
อยู่นำกันจักคนหลายบ่แม่นหมดบ่นี่ แม่นหมดบ่ จักคน สี่คน โอ้
อันนี้ก็ลูกเฮาทั้งหมดแหละนี่
โอ้อันนี้ก็ลูกเนาะก่อนเนาะ
อืมโหโหเล่เล็บนี่เนาะ
จินตลานี่
จินตลา
จินตลาโว้
โอ้ซื้อคัก
นักฮ้องเลยนี่
ซื้อหมูหน่อยละเนาะ
เออสาวจินตลาสาวนักฮ้อง
อันนี้อันนี้บักผ้า
ซื้อ
บักผ้าเอา
นี่
ผ้าจินตลา
ผ้าจินตลา
แล้วอ่านละผ้ารถบ่
อืม
อาดผ้าจินตลาเนาะ
อืม โอ้ซื้อ
วันทา
กอนทา
วันทา
วันทา
บักตัวใหญ่นั่นไป
โอ้ อาด
โอ้วัน
ไปแล้ว
วันทาจินวันทาจินตลา
ทาแล้วก็อาด
เมื่อคักไว้ซื้อนี่
เออจินตลาค่องเว้ย
ซื้อพอง ซื้องามนามพอง
ชื่องามนามค่องเพิ่นว่าโอ้นี่มาพบสาวงามบ้านป่าท่านผู้ชมไปนี่ละ
อืม
ไปแต่ละบ้านแต่ละที่ถ้าบ่สำรวจจังซี่นี่บ่เห็นได้
หากมาเห็นอยู่นี่
อืม
หมูบ่เห็นได้มาจังซี่สิซื้อขนมหลายๆมาฝากน้องๆหมดสุขุสุคนเลยยังสิได้มาอยู่ยามหูดเข้าเดือนใดหูดเข้านะ
เดือนสิบเอ็ด
สิบสองพุ่นแล้ว สิบสองเนาะสิบเอ็ดสิบสองเนาะ
เดือนสิบเอ็ดสิบสองมาแล้วเนาะ
อืมยามเดือนสิบสองพุ่นแหละ
เอ อเดี๋ยวยามสิบสอง
นี่นี่นะหุดเขานี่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 เลยนี่นี่เลยหุดเขา
มาแต่เฮือนบ่นี่
โอ้ เอามาที่เพื่อน
ผู้ใดเฮินสุเพิ่นกะ พักนอนเต็มในเบิดครอบโคเฮินซ่านเลย
โอ้
นี่
หมดเลยเจ้า
เออลูกสาวก็นอนอยู่นี่ลูกชายนอนนี่พ่อแม่นอนพูน
หมดเลย
นอนอยู่ห้องเป็นห้องเป็นล็อกเพิ่นล็อกมัน นี่เสาเฮิน
ว่า
ไม้ไผ่ทั้งนั้นเลย
ทำ
อันนี้ก็เฮินอันนี้อันนี้ก็เฮินเฮินนี่เฮินนึงไอ้นี่ก็เนาะ
เวียกงานเวียกท่า เออนี่เฮ้ย
โอ้นอนนอนตัวไอตัวไออยู่เนาะไอเนาะ
เออช่วยช่วยนอนอู่บนนั้นนะ
เออนอนเออ เมื่อเอ็ดเวแล้วนอนพักผ่อน บ้าน บ้านป่าไม้ไผ่
เยอะไก่อุ้ย
บ้านป่าไม่ไผ่
โอ้หลานน้อย
เยอะ จ้าเช่น
นี่ อันนี้ถ้าคนโลนตนนำที่ดึกกันนี
เอ้
ดึกดึกเลย
อมาอยู่แต่ป่าพี่เนาะน้อยๆนี่ก็เนาะเออ
น้อยก็อยู่ป่าผู้ไปอยู่
เออ
กินขนมมากันอายให้
เออกินขนมบ่ตุกเอาเฮอกินนี่แซ่บบ่อยละ หืมแอมบ่ แอม
อะไร
เออยามยามกลางเว้นเราไปตั้งตะไว้อยู่พุ่นเนาะดอกไฟเนาะเพื่อมันซากเด้เออนี่ อันนี้หลังคาหนึ่ง หลังคาหนึงได้นี่ก็ได้
ตากบอลมันแดด
ช่วงหลายเขาเจ้าก็ไปจุ่มกันลิ้นน้ำกันอยู่พุ่นละ
เออ
เออ
ตากบอลมันแดด
เออนอนนอนเปก็ได้นอนเยอะนอนเปก็นอน
อืม
อืม
ห่อนนอนเป
อ๋อก็นอนเป ยามฝนตกแล้วก็ขึ้นนอนตูบ โอ้เป็นตูบเป็นตูบอยู่นะท่านผู้ชม ครั้งทำอิฐที่บาสิหอมได้เดินทางมาตั้งกับกับ กับเผาตองเหลืองอันนี้มีแม่นตองเหลือง อ่าหูดเข้าไห้แล้วเขาเจ้ากะจะเฮาบ้านนะแก่เข้ามือ เอาซื้อรถไถมือและ ปลูกตูบอยู่ตามป่าไม้ไผ่ กะ เวลาฟ้าลมฝนตกมากกะเขาเจ้าเลอะอยู่ในนี้เนื่องจากว่าป่าไม้ไผ่นี่คือกำแพงอ้อมตานลมไว้คือเขาเจ้า นะ หลายเลย หลายครอบครัว เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่นี่ล่ะนี่คือวัตถุอุปกรณ์หุ่นมารถไถคันหนึ่ง บัดยามกลางเว้นไปเฮ็ดเวละอ้าเอ้ยมันเอาบ่ลุนี่
น้อง
น้องเอาโอ้ พากันเอาเต็มกันอยู่นี่วุ่นๆนี่แหละเด็กน้อยนะ <laughs> นอนตามภาษาจะใส่เบิ่งแล้วก็มีความสุขนำเขาเจ้านะ นี่ <laughs> เจ็ดแปดหลังคาเฮิน บ้านป่าไม้ไผ่ บ้านป่าไผ่ เอา สำรวจแบบสั้นๆเธอทุกคนได้เบิ่งเนื่องจากว่าเดินทางมามื้อนี้มาฮอนนี้มันก็ค่ำก่อน เอาไว้มื้อหน้าจังมาแวะมาเยี่ยมยามถามข้าว
ใจนั้นล่ะกลางคืน
อ่า เยี่ยมยามถามข้าวเพื่อและบ้านอัน ยามพูดเข้าหายจังมาเยี่ยมมายามไม่ ปะเฮาเดินทางบ้านนี้
เออเจ้า
อืมเดินทาง
ขอบมกขอบใจอยู่ดีไม่แหง
มื้อหน้ามื้อหน้าจังมายามไม่เด้อพอเด้อ
กลับกันเด้อ
เจ้าเจ้าเอออยู่ดีไม่แหง
เด้อพอเฒ่า
อยู่ดีมีแฮง
เออลูกหลานไป
กลับเด้อ
เออเออพอเฒ่าแล้วนะ
มาเด้อไม่เท่าเด้อกลับกันเด้อ
ทำเพียร ให้มีหูมีฉลาด
มื้อหน้ามายามไม่ได้สวัสดีเด้อ
สาธุ
เมื่อแล้วสาวอาดเอ้ยเมื่อกันเด้อ
ทุกคนกลับก่อน อยู่ดีมีแฮง
เออมันยืน
ขอบขอบใจได้เข้าหลายๆเด้อ
ได้เข้าหลายๆเบิ่นสรอสะอื้ยเนอะ
สองร้อยโชคเด้อ
เออจ้าจ้า
เออโชคมานลำลอยอยู่ดีมีแห้งหญ้าเจ็บหญ้าไข้
อืม
เออเอานอนตลอดปลอดภัย
อยู่ดีไม่แหงลูกหลานไปห้ามเพียรให้
อืม
ผู้ให้ฉลาด
เออ ไปหอบทีบหอบเด่น มามีความสุขอยู่ในหมู่บ้านน้อยๆอยู่กลางป่าไม้ไผ่ โอ้ บ่าว Syhome มาเห็นบรรยากาศแบบนี้ก็ถือว่าโอเคได้ท่านผู้ชมมันมันคือความสุขที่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 หาซื้อไม่ได้ นะเขาเจ้าหากินตามภูผาป่าดงแถวนี้แหละ หาซ่อนปูซ่อนป่ากิน หาผักหาหญ้ากินตาม อ่าธรรมชาตินะเอาบาดนี้ บ่าว Syhome ก็บ่ตุกก็สิได้เดินทางเฮามือพุ่นละ อ่าเมื่อเมืองโบรพา ตั้งชื่อว่าสิเฮาไปนอนอยู่พุ่นมื้อนี้แต่ว่าเวลาตอนนี้ก็ค่ำมืดและมืดเฮามืดเฮาและพวกเฮาสิฮอดเมืองนี่มีฮู้จักว่าจักโมงเริ่มหิวข้าวละ ฮะ อำลาพาจ้าก้อนบาทนี้ก่อนจากกันไปอย่าลืมเฮาไปกดไลค์กดแชร์กดติดตาม อ่าช่องชนบทลาวไว้นะเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆวิดีโอใหม่ๆ อ่า แจ้งเตือนปิ้งนะกดกระดิ่งไว้แล้วบ่าว Syhome ก็สิได้เดินทางเมื่อก่อนพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปเด้อเพื่อเฮามาเบิ่งแล้วก็ ขอเฮอสู้ดีมีแฮง สำหรับวิดีโอนี้กล่าวคำว่าสบายดี